วัตถุประสงค์จริงที่เราจัดงานในครั้งนี้ก็คือว่าโรงเรียนต่างๆก็เดินทางมาไกลแล้วนะคะ เราก็ทำงานกันมาเยอะละ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็มาดูซิว่า มาทบทวนตัวเองกันสักนิดนึง อาจารย์ก็บอกว่า เอ๊ะ หายไปกับอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็บอกว่า เออเรามาดูซิว่าวัตถุประสงค์เป้าหมายเอ่ยอะไรเอ่ยที่เราทำกันมาเนี่ย เรา เอ่อ เข้าใจตรงกันชัดเจนแล้วไหมนะคะ แล้วก็โรงเรียนเนี่ยก็มีงานเยอะ เราก็ต่างขับเคลื่อนต่างทำงานหลายเรื่องหลายราวไปด้วยกัน ถ้าเรามีโอกาสมาได้ ในบรรยากาศที่สัปปายะซะหน่อยนะคะ แล้วก็ มาครบผู้บริหารคุณครูนะคะ ท่านผู้อำนวยการเนี่ยจะได้มีโอกาสมานั่งทบทวนมานั่งคุยกัน ให้ชัดๆว่าเอ๊ะการที่เราจะผลักดันโรงเรียนของเราเนี่ยเพื่อที่จะให้เราเป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยตอนนี้ เราทำมาไกลละ เรามีจุดเด่นอะไรนะคะ ที่เราจะ ให้คนอื่นเข้ามาเรียนรู้ หรือว่าเรามีข้ออะไรนะที่เราจะต้องพัฒนาเพิ่มเติม แล้วตัวเราเองล่ะอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ในบทบาทหน้าที่ของเราเนี่ย มีอะไรอีกไหมคะที่เราจะต้องเพิ่มหรือเราจะช่วยเหลือ กันเองได้ยังไงทั้งในโรงเรียนนะคะแล้วก็การเรียนรู้ประสบการณ์ของเราในเครือข่ายนะคะรวมไปถึงกระทั่งว่า จะได้มีเครื่องมือเล็กๆน้อยๆในเรื่องของกระบวนการที่เราจะนำกลับไปใช้ขยายผลทั้งในโรงเรียนทั้งนอกโรงเรียนนะคะแล้วก็ เอาไปใช้ในการสอน นักเรียนได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์เป้าหมายของการที่เรามาคุยกันนะคะ คราวนี้อาจารย์ก็บอกว่าอ่ะถ้างั้นเราลองมาทบทวนที่เราทำงานกันมานานแล้วเล่านิดนึงเพราะจริงๆบางบาง ท่านในที่นี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะก็ยังอาจจะเอ๊ะนึกถึงที่มาที่ไป ไม่อาจจะยังจำไม่ได้ว่าเอ๊ะมูลนิธิเนี่ยไปถึงไหนแล้วจริงๆก็ไม่มีอะไรมากค่ะมูลนิธิสยามกัมมาจลจริงๆที่เราขับเคลื่อนเรื่องนี้เนี่ยก็เพราะว่าธนาคารเนี่ยอยากจะทำ ซี เอส อาร์ ที่ส่งผลกระทบจริงๆต่อการ พัฒนาประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเลือกเศรษฐกิจพอเพียงนะคะถามว่าทำไมเราถึงเลือกเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะ จริงๆเรามาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคนก็รู้เยอะเนาะรู้ทฤษฎีก็เยอะใช่ไหมคะเอ่อแต่แรกๆที่เราทำเรื่องนี้ปีสองห้าสี่แปดคนก็ยังอาจจะไม่ค่อยเข้าใจไม่เข้าใจก็เอามาใช้ไม่ได้นะคะหรือบางคนเข้าใจแล้วแต่ก็ยังใช้พูดคุยกันเป็นทฤษฎีก็ยังไม่ใช้อยู่ดีมันเมื่อไม่ใช้เนี่ยก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะแต่หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นเป็นหลักที่ดีมากคงจะไม่พูดถึงสามห่วงสองเงื่อนไขใช่ไหมคะ คือเมื่อเรามีหลักปรัชญามีหลักคิดแล้วเนี่ย จะเกิดผลก็คือเราจะต้องนำมาใช้นะคะ นำมาใช้เมื่อเด็กนำมาใช้ก็รู้จักตัวเองพึ่งพาตัวเองได้ มีความรับผิดชอบ ใช่ไหมคะ คิดถึงสิ่งแวดล้อมสังคมวัฒนธรรม รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงต่างๆ นั่นก็คือถ้าใครเอามาใช้ก็ประสบความความสำเร็จในตัวบุคคล ถ้าเขาใช้เรื่อยๆ มันก็เป็นวิถีชีวิต ถ้าเขาใช้ในชีวิตเรื่อยๆ เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขด้วย ถูกไหมคะ แล้วถ้าหลายๆคนทำ มันก็เป็นสังคมที่มีความสุข แล้วถ้าสังคมที่มีความสุขทำทั้งประเทศ มันก็คือการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนนี่เอง ใช่ไหมคะ อย่างต่างประเทศเนี่ย ประเทศตะวันตกเขาก็มีพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน มันแต่เราไม่ค่อยเห็นมิติของคุณธรรมใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ย เมื่อมันมีทั้งความรู้มีทั้งการพัฒนาการ แล้วควบคุมด้วยคุณธรรมเนี่ย มันคือความยั่งยืนที่แท้จริงใช่ไหมคะ ทั้งสังคมแล้วก็ทั้งสิ่งแวดล้อม เพราะนี่แหละก็คือทำไมธนาคารไทยพาณิชย์หรือมูลนิธิสยามกัมมาจลเนี่ยเราถึงเลือกที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้นะคะ คราวนี้เราก็เป็นแค่หน่วยงานเล็กๆหน่วยงานหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วเราก็คิดว่าการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิด เอ่อ impact จริงๆต่อสังคมเนี่ย ก็มองว่าโรงเรียนนะคะ หรือว่าคุณครูเนี่ย เพราะว่าคุณครูหนึ่งท่าน ก็จะทำเด็กได้ เอ่อ ปลูกฝังเด็กได้เป็นร้อยเป็นพัน ถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นหมื่นละ ใช่ไหมคะ เราก็เลยเลือกที่จะทำงานกับโรงเรียน ก็ทำงานกับกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งเป็น เอ่อ ต้นความรู้ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ส่วนมูลนิธิสยามกัมมาจลเนี่ย เป็นหน่วยงานแค่เล็กๆเอง บทบาทของเราคือทำหน้าที่จุดประกาย แล้วก็สร้างความต่อเนื่อง แล้วเราก็ไม่ได้ทำงานเองหรอก เราสนับสนุนการทำงานของผู้คนที่เกี่ยวข้องนะคะ ในที่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็มีในเรื่องของการเข้าไปเสริมในเรื่องของเครื่องมือไปกระตุ้นนะคะ เอ่อ หรือว่าไปแคะบาง บางจุดเส้นผมที่บางภูเขาหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วก็ไปช่วยสร้างเครือข่ายให้เกิดขึ้น แล้วสุดท้ายเนี่ยอยากให้มีเครือข่ายในพื้นที่นะคะ ซึ่ง เอ่อ เราก็เห็นเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ สองสามวันที่ผ่านมาเนี้ย เราก็มีเครือข่ายภาคอีสานนะคะ ที่เราได้ไปร่วมมือขับเคลื่อนกันมา ก็เห็นพลังเยอะนะคะ แล้วก็มองดูว่า อ่ะ อีกไม่นานเนี่ยเราก็จะได้ไปถึงเยอะนะคะ เราทำตั้งแต่ สี่แปด อย่างที่เรียนนะคะ เอ่อ ทำมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงปี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ เนี่ย เอ่อ มันเป็นช่วงของการเรียนรู้นะคะ ในช่วง สี่แปด อะไรเงี้ย เราก็รู้แล้วล่ะว่า เอ๊ะ เราควรจะมีโรงเรียนที่เป็นโหนดในการขยายผล เพราะเจ้าของความรู้เนี่ย เป็นคนที่จะถ่ายทอดความรู้ได้ดีที่สุด ก็เลยเกิดความคิดว่า ถ้าอย่างนั้นเราทำศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงวงเล็บว่าด้านการศึกษานะคะเพราะมันมีศูนย์การเรียนรู้เยอะแต่คราวนี้ด้านการศึกษาด้านการพัฒนาคนเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะเราก็เริ่มตั้งเป้าปีห้าจริงๆตั้งเป้าปีห้าสิบเริ่มห้าสิบเอ็ดตั้งเป้าว่าห้าสิบสี่เราน่าจะได้แปดสิบสี่ศูนย์การเรียนรู้แต่ว่าการทำงานเนี่ยมันต้องลงสู่ตัวคนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ในช่วงแรกของการเรียนรู้เนี่ยก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานเราก็ทำไปเรียนรู้ไปกับโรงเรียนนะคะก็มาเรื่อยๆพอปีห้าสี่เราได้สิบสามศูนย์จากเครือข่ายประมาณร้อยกว่าโลนะคะแล้วก็ขยับเป็นยี่สิบเจ็ดศูนย์นะคะแล้วก็เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยเราก็มีสามสิบเอ็ดศูนย์ซึ่งซึ่งเหมือนกับต้นไม้ที่อาจารย์ชัยวัฒน์วาดเมื่อวานเนี่ยนะคะแต่คราวนี้เนี่ยเป็นในลักษณะของศูนย์การเรียนรู้เองระเบิดละคราวนี้จะไปถ่ายทอดยังไงมีเครือข่ายยังไงมีองค์ความรู้ในตัวละเรียนไปพัฒนาไปแล้วก็ศูนย์หลายๆศูนย์นะคะก็บอกว่าเออหลังจากการที่เอ่อได้ไปเขาเรียกว่าอะไรนะได้ไปขยายผลนะคะบุคลากรพัฒนาขึ้นตาเป็นประกายขึ้นแล้วก็มีความสุขแล้วก็ทำงานเรื่อยไปเราก็มองเห็นว่าหลังจากเนี้ยศูนย์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยก็น่าจะขยายผลไปได้ค่อนข้างเร็วขึ้นเพราะเรามีทั้งความรู้แล้วเราก็มีทั้งทีมงานในการทำงานที่เพิ่มขึ้นแล้วนะคะคราวนี้ย้อนกลับมานิดนึงเอ๊ะแล้วไอ้ศูนย์การเรียนรู้จริงๆเนี่ยที่เราทำเนี่ยคือจริงๆหลายท่านนะก็คงเห็นสไลด์แผ่นนี้มาเยอะแล้วล่ะค่ะเป้าหมายของศูนย์การเรียนรู้ก็คือการสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงให้กับเด็กๆของเราใช่ไหมคะก็คืออันที่หนึ่งเราจะสร้างยังไงบุคลากรทำยังไงเมื่อตัวเราเองมีความเข้มแข็งแล้วเราจะไปเป็นขุนพลของกระทรวงศึกษาธิการในการขยายผลให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ยังไงใช่ไหมคะมัน part แรกก็คือเราสร้างตัวเองให้เข้มแข็งการสร้างตัวเองให้เข้มแข็งก็คือบุคลากรของเราต้องใช้นะคะเพราะเพราะเมื่อกี้ถ้าดูว่าถ้าเราไม่ใช้เราก็ไม่เข้าใจแล้วมันก็ไม่เกิดผลนะคะผู้บริหารทำเป็นตัวอย่างคุณครูคุณครูทำเป็นตัวอย่างของเด็กนะคะเข้าใจลึกแล้วก็ทำไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดเป็นวัฒนธรรมขององค์กรเมื่อตัวเราเองเข้มแข็งแล้วเราก็สามารถที่จะขยายสู่คนอื่นได้นะคะไอ้การขยายสู่คนอื่นเนี่ยอันนี้มันก็ก็ต้องเอ่อใช้เครื่องมืออะไรอยู่พอสมควรทีเดียวเหมือนกันนะคะเพราะว่ากว่าเราจะสื่อความได้อย่างชัดเจนนะคะก็ก็ต้องใช้เวลาแต่ว่าการที่ทำไปเรียนรู้ไปเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสื่อความได้ชัดเจนยิ่งขึ้นในเรื่องของมูลนิธิเองเนี่ยก็พยายามเอ๊ะจะให้โรงเรียนเนี่ยพยายามได้ถอดบทเรียนตัวเองนะคะได้สร้างองค์ความรู้ของตัวเองตามบริบทต่างๆที่ที่โรงเรียนเป็นนะคะแล้วก็สื่อสารเพราะว่า โรงเรียนมีทั่วประเทศนะคะบริบทก็ต่างกันถ้าเผื่อเรามีศูนย์การเรียนรู้ที่บริบทต่างๆกันเนี่ยมันก็จะได้เป็นตัวอย่างที่หลากหลายนะคะแล้วก็ตรงตามการพัฒนาที่หลากหลายเหมือนกันนะคะเราเราก็ทำตั้งแต่เราเป็นที่ดูงานเป็นวิทยากรสำคัญก็คือการเป็นพี่เลี้ยงเป็นเป็นเครือข่ายนะคะคราวนี้อย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าเอ่อว่าเป้าหมายของเราก็คือการสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงนะคะแล้วก็พบอันหนึ่งว่าเอ๊ะการที่เราขับเคลื่อนเรื่องนี้มาเนี่ยหลายที่นะหลายโรงเรียนก็บอกว่ามันไปไม่ถึงสักทีทำไมมันไปไม่ถึงเด็กทำไมมันมันไปไม่ถึงเด็กนะคะเราก็เอ่อมาดูซิว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรอ๋อก็เกิดจากการที่ว่าหลายๆหลายๆคุณครูหลายๆท่านนอกจากยังไม่เข้าใจเรื่องหลักปรัชญาที่ถ่องแท้แล้วเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าหรือว่าไม่ลืมลืมนึกไปว่าเอ๊ะไอ้อุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมคะเมื่อเมื่อเราไม่ทราบว่ามันคืออะไรเราก็ไม่รู้ว่าเราจะสร้างคุณลักษณะอะไรให้เด็กถูกไหมคะอันนี้ก็อยากจะมาชวนคิดนิดนึงว่าอ่ะอย่างท่านองคมนตรีเกษมเนี่ยก็บอกว่าความพอเพียงก็คือความพอประมาณไม่สุดโต่งการมีเหตุผลรอบคอบนะคะมีความจำเป็นจะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวต่อการมีผลกระทบใดๆอันจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกนะคะเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตของเด็กไทยเนี่ยต้องใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะคะนี่ท่านองคมนตรีเกษมนะคะคราวนี้ท่านจิรายุผู้ที่เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะคะท่านก็บอกว่าคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงนะคะก็เหมือนกับในแต่แต่ลึกซึ้งกว่านะคะในมาตรฐานตัวชี้วัดคุณลักษณะห้าประการนะคะอันนี้ก็บอกว่าคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงเริ่มตั้งแต่การมีสติปัญญาการมองเห็นคุณค่าของทรัพยากรสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างสันติสุขมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีของความเป็นไทยอันนี้ครบนะคะสี่มิติจัดการอย่างพอเพียงเนี่ยคืออะไรนะคะก็คือพอประมาณตามศักยภาพตนตามสภาพแวดล้อมและความเป็นจริงนะคะความมีเหตุผลบนพื้นฐานของความถูกต้องมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีไม่ประมาทนะคะอันนี้เราก็เอามาสรุปนะคะเพราะจริงๆเนี่ยใน สองสาม สไลด์ที่พูดเนี่ยเราจะเห็นพูดถึงเรื่องความพอเพียงเนี่ยสองมิติด้วยกันอันที่หนึ่งพูดในมิติของการเป็นกระบวนการกระบวนการคิดกระบวนการทำวิธีการจัดการแต่อีกอันนึงเนี่ยพูดเป็นผลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาสรุปดูว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าง่ายที่สุดเวลาเราจะไปขับเคลื่อนก็คือว่า เราก็คิดก่อนทำ คิด คิดยังไงล่ะ เราก็คิดบนสามห่วงสองเงื่อนไขนะคะ คงไม่ทบทวนเรื่องนี้ละ เพราะว่าเราทราบกันดีมากแล้ว เมื่อเราคิดบนสามห่วงสองเงื่อนไขแล้วเนี่ย ทำอะไรก็ตามคิดอยู่ถึงความรู้คิดถึงคุณธรรมถึงรู้จักตัวเองอะไรเงี้ย ผลก็จะเกิดขึ้นก็คือเป็นความสำเร็จต่างๆนะคะ ในเชิงคุณภาพจะได้คุณลักษณะที่พึงประสงค์ คนจะรู้จักตัวเองนะคะ ความสำเร็จมากมายหลายอย่าง ถ้าพูดถึงสี่มิติเศรษฐกิจก็จะในเรื่องของรู้จักการใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างพอเพียงนะคะ สังคมก็อยู่ร่วมกับผู้อื่น ผู้อื่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สิ่งแวดล้อมก็เห็นความสำคัญดูแลรักษา ในเรื่องของวัฒนธรรมก็ภูมิใจนะคะ เอกลักษณ์ของความเป็นไทย อันนี้เป็นต้น ก็ไม่ทิ้งคุณลักษณะที่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ หรือว่าสมรรถนะห้าของเรานะคะ คือถ้าเราใช้แล้วเนี่ยตอบโจทย์พวกนี้ทั้งหมดนะคะ คราวนี้เนี่ยให้เห็นตัวอย่างเล็กๆนิดนึงอ่ะ เด็กโรงเรียนจุฬา เออ โรงเรียนโยธินบูรณะเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าหลังจากที่เขาเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แล้วเนี่ย เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาเยอะแยะเลย เมื่อก่อนเขาเป็นคนวิ่งตามกระแสนิยมนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย แล้วก็กระแสนิยมในเรื่องของการแต่งตัวเป็นคนชอบซื้อของถูกแต่ลืมไปว่าซื้อของมารวมกันแล้วแพงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นซื้อน้อยลงนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็รู้จักคำว่าพอมากขึ้น ส่วนน้องเฟรมนี้ที่อยู่ Prince Royal เนี่ยเขาก็บอกว่า พูดถึงเรื่องใช้ทรัพยากรเหมือนกัน แต่เขาเน้นว่าเขาใช้ชีวิตบนพื้นฐานของการมีความสุข ให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ให้กับคนนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างบนชีวิตเขาเนี่ยก็นึกถึงความพอเพียงนะคะ คราวนี้เอาเพื่อที่จะให้เด็กของเราเนี่ยมีชีวิตอย่างนั้นแล้วเนี่ย มันก็ต้องถอยกลับมาที่แล้วคุณครูล่ะ คุณครูจะทำยังไง อันนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เราเราถอดมาได้นะคะ ที่สรุปมาได้เนี่ยคุณครูก็นำมาใช้ในชีวิตในการจัดการเรียนการสอนนะคะ นักเรียน นักเรียนเองเนี่ยในการเรียนการสอนสองอย่างก็คือจัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักปรัชญากับอีกอันแล้วปลูกฝังเด็กอะปลูกฝังยังไงใช่ไหมคะ
มันไม่ไปซื้อ ไม่นะ
ตั้งแต่วิถีชีวิตในโรงเรียน เมื่อเมื่อวานนี้ฟังอาจารย์ฉลาด อาจารย์ฉลาดบอกว่า
มีสไลด์นะ โหลดเอา
ขึ้นบนเวทีนะคะ
โหลดเอาใน
ภาคอีสานอาจจะได้ฟังละ
เน็ต
บอกว่าก็ไม่
นี่
ผมไม่ได้ทำอะไรมากเลยเด็กเดินมาเข้าในโรงเรียนก็ยกมือไหว้สวัสดีใช่ไหมคะ
มันจะเป็นเสื้อของโรงเรียนต่าง
ก็ถามว่าเอ๊ะ หนูไหว้ไปทำไมใช่ไหมคะ เด็กเขาก็ตอบ ตอบว่า เอ่อ เอ๊ะ ไหว้ไปทำไมนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะเขาก็บอกอ่ะอยากให้เป็นที่รักใช่ไหมคะเป็นการแสดงความเคารพนะคะแล้วถามต่อทำไมหนูไม่ก้มลงกราบล่ะ เด็กก็ตอบว่าไม่กราบหรอกค่ะเพราะว่านี่อยู่บนพื้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนิดๆด้วยให้ให้เด็กได้คิดนะคะว่าอ่ะเรื่องของความพอประมาณเรื่องของอะไรเงี้ยสอดแทรกอยู่ตลอดเวลาในในในชีวิตในโรงเรียนที่จะมีการตั้งคำถามนะคะส่วนสอนสอนเนื้อหาตรงก็ปกติที่สามหกสองเงื่อนไขแต่ที่สำคัญก็คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยเอ๊ะเราเรามีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายชัดเจนแล้วแล้วทำยังไงนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการที่ให้เด็ก เท่าที่เราพอสรุปได้นะคะก็คือให้เด็กเรียนรู้จากลงมือทำนะคะ ชวนคิดชวนถามหรือสะท้อนการเรียนรู้ แล้วก็มีการสะท้อนการเรียนรู้มีการถอดบทเรียนอันนี้นี่นี่ก็คือเป็นหลักๆเชื่อว่าท่านเนี่ยทำแล้วล่ะนะคะแต่ท่านดูอย่างคุณจีโน่ หรือว่าที่เราจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นลึกขึ้นในเรื่องของการชวนคิดชวนตั้งคำถามหรือการที่จะพัฒนาเด็กๆของเราเนี่ยเป็นไปเนี่ยนะคะเป็นยังไง นะคะ นะคะ หลักๆก็มีอีกอันนึงก็คือเป็นในเรื่องของแกนนำขับเคลื่อนเนี่ยเพื่อสร้างความยั่งยืนหรือขับเคลื่อน คือมีคุณครูแกนนำคนสองคน ก็อาจจะปลูกฝังอุปนิสัยไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่ทำซ้ำๆเรื่อยๆนะคะเราก็จะมีการขยายผลกันยังไงจากครูสู่เด็กมีการสร้างความยั่งยืนกันอย่างไรนะคะ ในเรื่องของผู้บริหารเองนะคะผู้บริหารเนี่ยนำมาใช้ ผู้บริหารเนี่ยสร้างกลไกอะไร แล้วผู้บริหาร สนับสนุนคุณครูอย่างไรนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นเป็นเป็นในเชิง concept นะคะที่มาเล่าให้ฟังซึ่งเชื่อว่า สิ่งที่เราเตรียมมาแล้วก็เรามาแปะๆในนี้มันจะมี how to นะคะให้เราได้เห็นแล้วก็ได้ได้เรียนรู้กันนะคะว่าเราจะมีวิธีการยังไงอย่างเช่นสมมติบอกว่าเอ๊ะผู้บริหารสร้างศรัทธาจากคุณครูเนี่ยหลายๆคนเวลาเราเจอก็จะบอกว่าผู้บริหารสร้างศรัทธาแต่สิ่งที่เราอยากรู้หรือคนที่เข้ามาเรียนรู้จากศูนย์การเรียนรู้เนี่ยจะอยากรู้ว่าแล้วมาสร้างศรัทธาเนี่ยทำยังไงล่ะใช่ไหมคะอย่างเช่นเฉลิมพระเกียรติพะเยาเนี่ยเขาบอกว่าจะมีรูปพระบรมรูปของสมเด็จย่าใครก็ตามที่เข้ามาเป็นครูต้องปฏิญาณตนนะคะก็คือเพื่อที่จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะทำอะไรกับนักเรียนแล้วก็มีบทบาทภาระหน้าที่ยังไงอันนี้ก็ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่คิดว่าเราน่าจะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะเพราะสรุปหลักๆเลยเนี่ยก็ ก็ภาพศูนย์การเรียนรู้นะคะที่ที่เราว่าเนี่ยก็คือเราทำตัวเองให้เข้มแข็งมีกลไกสร้างความต่อเนื่องแล้วสุดท้ายเนี่ยเราสื่อสารนะคะอย่างชัดเจนนะคะ คราวนี้อันนี้เนี่ย จากการที่เราทำงานมาเนี่ยเราก็พบว่าไอ้การขับเคลื่อนต่างๆเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มีร่องที่ ทำแล้วเรามักจะตกร่องตกหลุมนะคะก็คืออันที่หนึ่ง คุณครู หรือคนทั่วๆไปอ่ะยังมองว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือประหยัดอดออมคือการเกษตรในที่นี้เราก็ทราบกันดีนะคะแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงล่ะที่จะให้เขาเข้าใจไอ้ตรงนี้สักทีเขาจะได้ไม่ปฏิเสธไม่มองว่าเป็นภาระงานใช่ไหมคะสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยแน่ใจก็จะได้เออจัดการเรียนรู้ ให้ถูกทางถ้าเขาเข้าใจได้ถูกต้องนะคะ อีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือว่าเอ๊ะเวลาเราจัดกิจกรรมเนี่ยเราจัดกิจกรรมการเรียนรู้แล้ว เรามองดูว่าผลสำเร็จเนี่ยหรือว่าตัวชิ้นงานที่ออกมาเนี่ย มันคือความสำเร็จ หรือความสำเร็จคือเด็ก ได้ใช้กระบวนการนั้นฝึกทักษะฝึกการคิด ในการทำงานนะคะ เพราะว่าถ้าบอกว่าเรามองดูที่ชิ้นงานเนี่ย อาจจะไม่ใช่หรือเปล่าวันนั้นคุณคุณหญิงกาสมานะคะ ที่ประชุมเนี่ยท่านก็บอกว่าเคยไปประเมินโรงเรียน เสร็จแล้วคนนี้เขาก็มีชิ้นงานเยอะเลย เสร็จแล้วคนนี้ ไปไปกับต่างชาติอ่ะคนหนึ่ง ก็หยิบไอ้ชิ้นงานที่ขี้เหร่ที่สุดเนี่ยขึ้นมาบอกอันนี้แหละใช่แต่คุณครูคนไทยหรือว่ากรรมการไทยเนี่ย ชี้อันที่สวยปกสวย รูปสวยอะไรสวยแต่ว่าคนนึงอ่ะหยิบอันที่ไม่สวยขี้เหร่ที่สุดขึ้นมาแล้วบอกอันนี้แหละสมควรที่จะ ได้รับรางวัลเขาก็งงกันว่าทำไมใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าเป็นชิ้นงานที่ตรงคอนเซ็ปต์ที่สุด เป็นชิ้นงานที่ ได้เห็นว่าเด็กได้คิดได้ลงมือทำได้ผ่านกระบวนการที่สุด แต่ไม่ใช่ชิ้นงานที่สวยที่สุดไม่ใช่อันที่ก๊อปปี้ไปไม่ใช่อันที่ให้คนอื่นทำให้นะคะอันนี้ก็ก็เป็นเป็นอันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อันนี้ละค่ะเป็นอันที่ โรงเรียนเนี่ยตกร่องเยอะอยู่นะคะแล้วก็บางบางที่เนี่ยเราก็เห็นว่าเขาจัดการอย่างพอเพียงจริงนะคะ แต่การดีเลยเอ่ออย่างเช่นทำเกษตรเนี่ยเขาก็คิดถึงว่าทำในสิ่งที่มีอยู่ในพื้นที่ดึงความร่วมมือของชุมชนต่างๆนานามานะคะแล้วก็จัดการได้อย่างดี แต่ นักเรียนมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่า ทำอะไรสุดท้ายเนี่ยนักเรียนก็บอกว่าอ่ะผมมาให้อาหารปลาแต่แต่นักเรียนไม่รู้ว่าเอ๊ะเราเลี้ยงปลาไปทำไมเราเอ่อใช้เวลานานเท่าไหร่ปลาที่เราเลี้ยงเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยเพราะนักเรียนไม่ได้เกิดการเรียนรู้พื้นฐานการเรียนรู้นั้นแม้จะสวยยังไงแม้จะตอบโจทย์ชุมชนได้ยังไงแต่ไม่ตอบโจทย์ด้านการศึกษาหรือไม่ตอบโจทย์ด้านกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งที่เราพบนิดนึง ดีมากในการที่เวลาทำงานแล้วมีการสะท้อนมีการถอดบทเรียน เพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะได้เข้าใจหรือเราเองเนี่ยก็จะได้ทราบนะคะ แต่มันขาดขั้นหนึ่ง ขาดขั้นของการเมื่อสะท้อนเสร็จ เรามักจะทำเป็นป้าย แล้วก็เขียนว่าพอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกัน แต่เราลืม เอามันเนี่ยไปใช้ต่อในการวางแผนการทำงานครั้งครั้งต่อๆไปนะคะ อันนี้เนี่ยก็ก็อยากจะขอฝากไว้นิดนึงว่าคือเรามองดูว่าถ้าเราก้าวข้ามพวก สามสี่ ประเด็นเนี้ยเราก็น่าจะ พัฒนาเรื่องนี้ไปไปไปได้ไกลนะคะ หลักๆเนี่ยก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้นะคะ